สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ ไปไปฝั่งนี้ลูกมา
สวัสดีครับ
ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้น เฮ้ยระวังเหยียบเป๋าเจเจครับ โอเคไปอยู่นะ
จังมีอะไรมาโชว์ไหมวันนี้ ไม่มี วันนี้มีท่าใหม่ไหม
สั่งทำไม
ไม่มีท่าใหม่
ทำไมหน้าหนูยู่จังลูกวันนี้ ไปกอดใครทำอดังอดังทำหนูใช่ไหมเมื่อกี้อดังกอดหนูจนหน้ายู่หมดเลย
อดังอันวาใช่ไหมครับ
นั่นอนันต์ครับ ลูกไม่รู้จักหรอกแกเพิ่งเกิดแกจะรู้จักอนันต์วาได้ยังไงเราอนันต์วาเหรอครับเป็นนักการเมืองครับลูก
อยู่สีอะไรครับคุณพี่
เราเล่น แซงยืนไหวไหมเนี่ย
เดี๋ยวเอาเก้าอี้มาให้ตัง
อ่าอ่าอ่ายกได้ยกได้
แล้วตังไปตังอย่าแล้วเก้าอี้ลูกค้าแล้วสิลูก โอเค
เนี่ย พี่เลี้ยงถอนหายใจเนี่ยทุกวันเนี้ยคือเสียเงินกับค่า โอ ที เพราะพี่เลี้ยงให้ โอ ที เยอะมากเพราะว่าพี่เลี้ยงเหนื่อย วาดเองใช้ดินสอแท่งไหนวาดครับ หรออันนี้หรอจะซื้อแท่งไหนขอดูหน่อยสิครับขอดูหน่อย แล้วอยู่ข้างล่าง
แล้ว แล้วลบยัง
ป๊าป๊าจะเอามาแทงพ่อพ่อเลย โอ้ยอ่ะเดี๋ยวป๊าใช้อันนี้ทรายให้เลยกัน
แล้วแล้วเองทรายทำไม
เออเออใช่ใช่ เฮ้ยแต่สั่งว่าน่ารักนะ แม่นมเหรอ จากพี่เลี้ยงเลื่อนขั้นเป็นแม่นม
อุ้ย
พี่เลี้ยงจ้างหนึ่งเลี้ยงถึงสาม โอเค ฟัง ช่วยป๊าด้วย อะไรนะครับ ได้สิได้สิ โอเคครับ มีเวลาสามสิบนาทีในการทำอะไรครับ โอเคสามสิบวินาที
ไม่ได้
เจ๊เขาพูดเล่นครับไม่ได้
ทำไมเขาว่าอะไรหนูลูกเขาว่าอะไรหนู
เราเล่นนะ
ใหญ่
ได้ครับได้ครับ
สร้าง กินข้าวยัง
วันนี้หนูกินอะไรมาบอกเจเจคุณยายสิ กินลองชองแล้วสั่งกินตรงเนื้อตรงกระดูกครับลูกหนูกินตรงไหน อ๋อแล้วก็ หนูกินหนูกินกลิ่นไหนหนูกินกลิ่นรสไหน กินทุกรสเลยอ๋อไม่ไม่แปลกใจ อ่า ทั้งหมดนั้นในในวันเดียวเลยเหรอครับ สั่งกินทุกอย่างมื้อเดียวเลยเหรอ ป๊าป๊าดูพุงซังก่อนสิ ป๊าป๊าไม่น่ารัก ไม่เป็นไรหนูพุงใหญ่เจเจกับคุณยายก็รักใช่ไหมครับ ให้ซังจะพุงใหญ่กว่านี้ เพลงอะไรนะเนี่ยเออ
อ่ะ
กว่านี้เพลงอะไรนะ
ไม่อ่ะ แฟนฉันรูปหล่อ
ไม่ใช่
อ่ะ อ่ะโอเคได้แล้ว
วันว่างเลยใช่ไหม
อันนี้ ลูน่าครับเป็นลูกใครอ่า
ซังไม่เลอครับไม่เลอ ซังตดเหรอครับ ซังไม่ได้ตด ของซังเหรอครับ ซังลูกไปข้าง เดี๋ยวไปหาพ่ออ่ะ
ซังซังเดี๋ยวพ่อพ่อเซ็นเซ็นพุงให้นะ
โอเค ของซัง
โอ้ อันนี้ของใครอ่ะ อ้าว นึกว่านึกว่าใครทำหล่น
อันนี้ให้ลูกหน่อย ซังบอกเจเจกับคุณยายครับซังซื้ออะไรเป็นของของวันเกิดให้ป๊าป๊ามา ซังซังซื้ออะไรเป็นของวันเกิดให้ป๊าป๊าแล้วก็ให้พ่อพ่อแล้วให้คุณตาด้วยซังซื้ออะไรมา
อ๋อ
อะไรนะครับ
แล้วแล้วแล้วหนูหนูเอาเงินที่ไหนมาซื้อ
ซังหนูเอาเงินที่ไหนครับหนูบอกบอกคุณย่าคุณยาย
หนูเอาเงินที่ไหนมาซื้อ
หนูเอาเงินที่ไหนซื้อครับ
ครับ จับ จับ จับพี่ <laughs> อันนี้ดีใจหรือว่า
แต่ซังซื้อตัวอะไรซังบอกเอ่อเจเจกับอุเฮียได้ไหมครับ
พอพอ พอพอได้อีบุย
เอ่อพ่อในยูจะเป็นสุ่มใช่ไหม
ใช้เป็นกล่องสุ่ม
ป๊า
กล่องสุ่มแต่ของป๊าป๊าได้อะไร
ป๊าป๊าได้อะไรครับป๊าป๊า
ป๊าป๊าป๊าบอกว่า
ป๊าได้
ป๊าป๊าพูดมาในว่าป๊าป๊าอยากอยากได้เกมก้า
แล้ว
เก่งก้า
แล้วป๊าได้อะไรได้เกงก้า
ทีนี้ป๊าเป็นผีเลยเป็นผีเลย <laughs> ป๊าป๊าได้เก่งก้า
อ๋อเขาได้อยู่แล้วดิ อ่า คุณ คุณปู่
คุณปู่ตังหมดแค่นี้
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นก็คือเดี๋ยวอีเวนต์ใหม่เนอะค่อยซื้อให้คุณปู่
เดี๋ยวทำงานใหม่เดี๋ยวทำงานใหม่
แล้วซังไม่เก็บไว้กินขนมเองบ้างเหรอครับลูก ซังเก็บไว้ซื้อขนมกินเองบ้างหรือเปล่า
ตังกลัวกลัวตังถือแล้วมันหล่นนะสิ กลัวกลัวป๊าป๊ากับพ่อพ่อไม่ได้กิน
อ๋อ
แล้วซังออกอีเวนต์ซังเอาเงินไปทำอะไรหมดซังเลี้ยงน้องบ้างหรือเปล่าน้องในตึกอะครับ
เอาไปกินขนมทุกวันเลย
อันอันนี้
ซังใจดีจัง
อันนี้
ใจดีแต่ไม่มีเงินเก็บเลยลูก
อันนี้สมัครงานจังมาสมัครงานครับซังจังสามารถทำอะไรได้บ้างครับไหนบอกบอก บอกเจ้าหน้าที่สิ
ภาษาได้นิดหน่อย
อะไรได้นิดหน่อยนะครับ
ซังพูดภาษาได้
พูดภาษาอะไรครับ
พูดภาษาได้นิดหน่อย
ภาษาอะไรเอ่ยภาษาพลาซ่าเหรอภาษาอะไรครับ ภาษาอะไร หนูพูดภาษาอะไรได้บ้างอะกี่ภาษาที่ป้าส่งเรียนไปอะพูดได้กี่ภาษา
ได้ห้าภาษา
ห้าภาษา หนูเคลมแรงมากอะภาษาอะไรบ้างอะ
พ่อพ่อพ่อกับป๊าป๊าส่งไปเรียนนี่หน่อย
อ๋อ
อ่ะหนูนี่หนูยืนยังเนี่ย อะยังเหรอ ไม่เอาหางฟาดเจเจนะคะ ไหนอ๋อ ซังไม่รู้เลย
อ๋อ
ไหนซังครับในภาพพุทธศาสนาครูให้นั่งท่าเทพบุตรหนูนั่งได้ไหม ไม่ได้นะท่านี้ดีกว่าไม่เอา พับเพียบไม่เป็นเอาท่านี้เหรอลูก อ่ะอ่ะป๊าป๊า ถ้ารู้ซังแก่กว่าป๊าป๊าอีกป๊าป๊ายังดูคล่องกว่าซังเลย ซังนี่ไง ที่เราซื้อออกมาใช่ไหม
เก่ง
เก่งกล้า อะไรนะครับ ลูกซื้อให้แล้วอ่ะ ชอบก็ได้
ตัวด้านใน
โอเค เดี๋ยวไปรวมพลกันต่อนะครับ
เราไปร่วมกับเพื่อนกันมา
มีที่ยืน อะไรนะ โอเคครับ
ไม่ได้ขึ้นจริง
เดิน โอเค
ๆคุณช่วยบอกว่าครึ่งตัวไม่ได้ขึ้น
ได้เดี๋ยวเจอกันครับ ไว้เจอกันครับไป
ไป
เจอกันครับ
บายนะคะเจอกันข้างนอกนะคะ
อะไรนะครับ นี่เหรอ เสื้อขาด
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับ เดี๋ยวเดินเดิน เดินไปถึงแล้ว สวัสดีครับ โอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว อยากให้ทำอะไรครับ อยากให้ทำอะไรครับ อ๋อเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ ขอบคุณครับ เอ่อ
ไม่พอขอตั้งต่อแล้วกันนะ
<laughs>
แก้มยางเขาจุ่มกันทุกคู่แล้วไม่มีใครตะโกนให้จุ่มกันเลยเหรอ ช่วยหน่อยอยู่ข้างหน้า ไปจุ่มเดียวกัน อารมณ์นี้ นิวี่